สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำเมนูที่แบบว่าช่วงนี้ที่นี่อากาศแค่ประมาณ 20 องศาค่ะ ก็จะเย็นๆนิดนึงนะคะ ก็รู้สึกอยากกินอะไรที่มันเป็นแบบว่ามีน้ำอุ่นๆ และมีความเผ็ดและมีความเปรี้ยว นั่นก็คือสิ่งที่เราจะทำคือ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ <laughs> ไปร้านเอเชียมาแล้วได้ตีนไก่มานะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูตีนไก่ที่นี่ค่ะทุกคน นี่คือตีนไก่นะคะที่มีในที่นี้นะคะ ก็จะได้มาเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะล้างแล้วก็เอาเล็บเขาออกนะคะทำความสะอาด เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยแซ่บแค่ไหน ติดตามชมกันเลยค่ะ ล้างน้ำเปล่าจ้ะ อันนี้เป็นตีนไก่ที่เราล้างแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูไว้นะคะนี่ค่ะ อันนี้แช่น้ำส้มสายชูไว้ประมาณ 30 นาทีแล้ว อันนี้จะเป็นส่วนผสมในการต้มนะคะ ก็จะมีตะไคร้ต้นหอมข่า มีกระเทียมเล็กน้อย มะนาวไว้ปรุงตอนที่ต้มเสร็จนะคะ แล้วก็มีนี้อะไรนะ ผักชีไทยหรือเปล่า แล้วก็เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นหม้อน้ำร้อน จะต้มน้ำร้อนไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะค่อยเอาตีนไก่ลงไป แล้วก็ตุ๋นไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ มันจะได้นุ่ม อันนี้เราต้มน้ำไว้ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข่าลงไปค่ะ ข่าลงไปหน่อย ตะไคร้ เราไม่มีรากผักชีนะคะ เราใส่เท่าที่มี ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่หอม โอเค กระเทียมค่ะ ชอบกินหอมใส่เยอะๆ เราจะใส่เท่าที่เรามีนะ ซอสหอยค่ะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ เราจะไม่ใส่ผงชูรสหรือผงปรุงรสนะ เพราะว่าคิดว่าในซอสหอยเนี่ย โคตรผงชูรสเยอะแล้วล่ะ คนนะคะ คนเครื่องให้เข้ากันน้อยหนึ่ง ใครจะใส่น้ำตาลเพิ่มก็ได้นะ แต่เราไม่ใส่ แล้วก็ใส่ตีนไก่เข้าไปค่ะ เราจะตุ๋นและต้มนางไว้ชั่วโมงครึ่งนะ รอชั่วโมงครึ่งนะคะ เสียงเปลี่ยนแล้ว โอเคค่ะ ตุ๋นนางนะคะ 1 ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวค่อยมาชิมกัน เราก็เตรียมพวกนี้ไว้เลยนะคะ แล้วค่อยมาปรุงทีหลัง พวกพริก พวกมะนาว พวกผักต่างๆ แค่ 1 ชั่วโมงนะคะ เหลืออีก 30 นาที ขอโรยพริกแห้งไปหน่อย ที่นี่เรามีแต่พริกแห้งนะ ใส่พริกแห้งโรยไปก่อน ให้ได้กลิ่นพริกนิดนึงจ้า คนดูสิ อุ๊ย ไอขึ้น เนี่ย เริ่มเปื่อยแล้วนะเนี่ย แค่นี้นางก็เปื่อยแล้วอะ Oh my god หอม หอมกลิ่นตะไคร้ ข่า หอม ทุกคนมันครบแล้วนะคะ ชั่วโมงครึ่ง Oh my god หอมมาก แต่ยังไม่เบาไฟ ดูสิ ดูนั่นสิ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ ครบชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ปรุงรส ความจริงปรุงรสก็ไม่มีอะไรยากสำหรับเรานะ เราใส่แค่มะนาวแล้วก็โรยหอม เพราะว่าพริกเราใส่ในนี้แล้ว ถ้าต้องการความเค็มเราก็ใส่เกลือและน้ำปลาเพิ่มลงไป เปื่อยยุ่ยดีจัง ใช้แค่นี้ก่อน กินไม่หมด กระเทียม เอ้ย ตะไคร้ชอบ อันนี้ถ้าทานไม่หมดเดี๋ยวเอาไว้กินพรุ่งนี้ เพราะว่ากินคนเดียว นี่ค่ะ เราก็จะใส่แค่บีบมะนาวแล้วก็ลงไป เปรี้ยวหวานเค็มตามชอบ
เลยนะคะ อุ๊ย
มีการร่วง I sorry ไม่มี stand in เลยค่ะ ใช้มือนะคะ กินเองทำเอง ใส่น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อย ชิบ นะคะ น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง เดี๋ยวก่อน ขอชิม คนดู เปื่อยมาก ดูสิ เปื่อยสุดเลยร้อน ชิมน้ำก่อน เปรี้ยวดี เผ็ดเลยล่ะ พริกแห้ง เปรี้ยว อย่าลืมใส่ผักค่ะ หอม น้ำข้นนะเนี่ย ชอบน้ำข้นๆ เรียบร้อยค่ะทุกคน แค่นี้ละค่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่ เผ็ดกำลังดี หวาน ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปเมื่อกี้ แล้วก็เปรี้ยวสะใจ อยากจะโชว์ตีนไก่ให้ดู ดูสิ ทุกคน เปื่อยมากเลย ฉีก เอามือฉีกเบาๆ เปื่อยลุ่ย มันร้อนอยู่อ่ะ ไม่สามารถโชว์ได้ แต่อยากจะบอกว่ามันเปื่อยดีค่ะ มีคนเขาบอกว่าในตีนไก่มีคอลลาเจนด้วยนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ของเราก็จะเป็นสไตล์อะแดปเหมือนเดิม ไม่ได้แบบตรงสูตรเป๊ะ เราก็จะมีวัตถุดิบเท่าที่เรามีนะคะ อย่างของเราไม่มีรากผักชี แต่เราก็ใช้แค่ข่าแล้วก็ตะไคร้ก็หอมแล้ว แล้วก็กระเทียม เนี่ยค่ะ แล้วส่วนผสมอย่างอื่นที่เราใช้ปรุงรสก็แค่มีซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอย แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ลองทำชิมดูนะ อ๋อ ลองทำทานกันดูนะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคน กำลังจะชิม แบบ แต่มันยังร้อนอยู่อ่ะ ใช้มือนะ มันถึงจะแซ่บเนาะ อ่ะ อร่อย ใช้มือเท่านั้น ทุกคนดูเถอะ กัดเบาๆ ละลายเลย ชื่นใจ เปรี้ยว เนี่ยค่ะ เปื่อยมากๆ ทำทานเองครั้งแรกนะคะทุกคนเนี่ย ยังไงก็ลองทำทานกันดูนะคะ อันนี้ทานเอง กินเอง ก็ใช้มือค่ะ แต่ว่าซุปเปอร์ตีนไก่มันก็ต้องใช้มือทานเท่านั้นมันถึงจะแซ่บนะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบาย
เล่นสามเบรก สี่เบรกเลย
อร่อยเวอร์ แซ่บ
ทุกเบรกฮะ ครับผม
ที่